สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันศุกร์ปลายสัปดาห์นะครับ ศุกร์ที่ ห้า สิงหาคม ประเด็นราคาทองเมื่อคืนนี้จริงๆต้องเรียนว่าเคลื่อนไหวผันผวนทีเดียวนะครับ ในช่วงระหว่างวันเนี่ยก็ทรงตัว แต่ว่าในช่วงค่ำเนี่ยก็ไปอีกแล้วนะฮะทำนิวไฮใหม่ในช่วงสัก สามสี่ ทุ่มเนี่ยประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญก็มีการทำจุดสูงสุดใหม่ต่อเนื่องทีเดียวอย่างที่เรียนนะฮะว่าประเด็นบวกเนี่ยมีเข้ามาเรื่อยๆเลยสำหรับราคาทองคำเพราะนั้นแล้วราคาก็ยังมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปได้อีก แต่ว่าในช่วงสั้นๆเนี่ยที่เรียนไว้ว่ามันก็มีการซื้อเก็งกำไรไปเยอะ ถ้าเกิดท่านที่ดูเทคนิคก็จะเห็นว่า เป็นระดับที่มี สะท้อนเครื่องมือเนี่ยเครื่องมือทางเทคนิคสะท้อนออกว่าราคาเป็นระดับราคาที่ค่อนข้างสูงก็คงมีแรงขายทำกำไรกลับออกมาบ้างนะครับปิดตลาดเมื่อวานนี้ทองคำนะครับหลังจากขึ้นไปทำไฮที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ อย่างที่เรียนปรับฐานลงมานะครับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด เหรียญปรับฐานลงมาประมาณ สิบสาม เหรียญนะครับส่วนโลหะเงินตัว silver นะครับลงแรงทีเดียว หกเปอร์เซ็นต์ กว่าทีเดียวนะครับ สามสิบแปด เหรียญก็อีก แปดสิบเอ็ด เซนต์ลดลงมา สอง เหรียญก็อีก เก้าสิบ เซนต์ตัวโลหะเงินเนี่ยขึ้นไปทำ high ที่จุดสูงสุดที่เป็นบริเวณแนวต้านประมาณ สี่สิบสอง เหรียญนะครับแล้วก็ผ่านขึ้นไปได้นิดหน่อยแล้วก็ปรับฐานกลับลงมาแรงทีเดียวประเด็นที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ ในช่วงกลางวันเนี่ยก็คงเรียนว่าก็ไม่ได้มีอะไรใหม่นะครับเป็นเรื่องของเอ่อค่าเงินที่อ่อนค่าลงในส่วนของค่าเงินสกุลต่างๆในเอเชียเพราะตามที่เรียนไว้ว่าหลายประเทศเนี่ยได้รับผลกระทบมากพอสมควรจากการอ่อนค่าของค่าเงินดอลลาร์ก็เลยมีการเข้าไปแทรกแซงนะครับเมื่อวานนี้ก็ค่อนข้างชัดนะครับว่าของญี่ปุ่นเนี่ยมีการเข้าไปแทรกแซงตลาดเพราะว่าเงินเยนเนี่ยอ่อนค่าลงพอสมควรเลยนะครับส่วน ประเทศอื่นๆในยุโรปเนี่ยก็น่าจะมีการเข้าแทรกแซงค่าเงินบ้างแต่ว่าที่น่าสนใจก็คงเป็นในช่วงเย็นๆค่ำๆหลังจากที่ ธนาคารกลางของยุโรปเนี่ยเขามีการประชุมกันก็เป็นไปตามที่คาดนะครับธนาคารกลางยุโรปเนี่ยปรากฏปรากฏว่าเขาก็ตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามความคาดหมายของอังกฤษ บี โอ อี ก็ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่คาดแต่ว่าทั้งสองประเทศเนี่ยเอ่อทั้งสองธนาคารเนี่ยทั้งธนาคารกลางของยุโรปแล้วก็ธนาคารกลางของอังกฤษเนี่ยเขาก็ยังเปิดช่องทางเอาไว้นะครับว่าเอ่ออาจจะมีการทำว่าง่ายๆคือคล้ายๆการทำ คิว อี นั่นแหละฮะเป็นการซื้อพันธบัตรรัฐบาลเพราะว่ามีสัญญาณว่าเศรษฐกิจชะลอตัวตรงนี้เองนี่แหละฮะที่ธนาคารกลางของยุโรปเนี่ยเขามีการแถลงว่าก็เริ่มพบสัญญาณการชะลอตัวของระบบเศรษฐกิจในกลุ่มยุโรปเนี่ยก็เลยทำให้ตัวค่าเงินยูโรกลับอ่อนค่าลงแล้วก็ดอลลาร์ก็เลยแข็งค่ากลับขึ้นมาบ้างแต่ว่าพอมีข่าวลักษณะนี้ออกมาก็เป็นปัจจัยบวกที่ทำให้ราคาทองดีดตัวขึ้นไปแรงขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ตามที่เรียนในช่วงต้นนั่นแหละฮะว่า <coughs> นักลงทุนเนี่ยก็ต้องการถือครองสินทรัพย์ปลอดภัยราคาก็ดีดตัวขึ้นไปแรงแต่ว่า หลังจากนั้นแล้วเนี่ยตลาดหุ้นตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็ปรับฐานลงลงแรงดีนะครับห้าร้อยกว่าจุดทีเดียววันนี้ท่านที่เทรดตลาดหุ้นก็ ทำใจเย็นๆไว้แล้วกันนะครับผมเชื่อว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะยังแข็งแกร่งสักพักเดี๋ยวคงกลับขึ้นมาได้ส่วนตัวสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆก็ปรับฐานลงหมดนะครับราคาน้ำมันก็ลงแรง นักลงทุนเนี่ยก็เคลื่อนย้ายเงินออกจากสินทรัพย์เสี่ยงซึ่งแน่นอนว่าทองคำเนี่ยก็ควรจะเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยน่าจะมีแรงซื้อเข้ามาเยอะแต่ว่าท่านหลายคนที่เขาติดแล้วเขาขาดทุนในตลาดหุ้นในตลาดน้ำมันเนี่ยทองคำก็เป็นสินทรัพย์เดียวที่มีกำไรอยู่ก็ว่ากันว่าเขาก็คงต้อง ขายออกบ้างแล้วก็เอากำไรไปชดเชยในส่วนที่ขาดทุนนะครับแต่ว่าด้านหนึ่งเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของการแข็งค่าของตัวดอลลาร์เป็นหลักเพราะว่าเมื่อวานนี้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเยอะมากถ้าหากว่าดูจากเรื่องของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐเนี่ยทั้งสองปีทั้งสิบปีเนี่ยปรากฏว่าปรับลงมาเยอะเลยตรงนี้สะท้อนว่านักลงทุนเนี่ยเข้าซื้อตัวพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐนะครับเพราะว่าเขาก็คงต้องการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงเพราะงั้นการปรับฐานของราคาทองเมื่อคืนนี้เนี่ยผมก็คงมองว่าเป็นการปรับฐานในช่วงสั้นๆเท่านั้นนะครับผมมองว่าขาขึ้นเนี่ยคงยังไม่ได้จบลงอย่างที่หลายคนกังวลกันว่าเอ๊ะขึ้นมาใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วน่าจะจบขาขึ้นแล้วผมยังเชื่อว่าภาพรวมยังไปต่อได้แต่ว่าที่เรียนเอาไว้คือว่าการปรับฐานน่าจะเกิดขึ้นมาเพราะว่าราคาปรับขึ้นมาแรงพอสมควรในช่วงนี้รวมทั้งตัวของ silver ด้วยนะครับเพราะว่าราคาขึ้นมาเยอะและยิ่งสำหรับตัว silver เนี่ยความที่ว่าเขาเนี่ยเป็นสินทรัพย์เพื่อการเก็งกำไรการที่เป็นทั้งขาทั้ง safe haven แล้วก็เป็นเรื่องของการเก็งกำไรเนี่ยทำให้เขาปรับลงแรงกว่าราคาทองค่อนข้างเยอะเมื่อคืนนี้ กรอบทิศทางการเคลื่อนไหวเนี่ย ที่เรียนไว้เมื่อวานนี้เนี่ยคือทองคำถ้าหากว่าขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยผมแนะนำว่าก็เล่น short เก็งกำไรกันลงมาดีกว่าพอทะลุผ่านขึ้นไปเนี่ยก็ไปประมาณสักพัน ห้าพันหกร้อยแปดสิบนะครับขึ้นไปประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญแล้วก็เริ่มมีการปรับฐานกลับลงมา วันนี้เนี่ยผมยังมองแนวโน้มว่าราคายังมีโอกาสที่จะปรับฐานลงไปได้อีกนะครับในระหว่างวันเนี่ยอาจจะมีการ rebound กลับขึ้นไปแต่ยังเชื่อว่าคงยังไปไหนไม่ได้ไกลนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านได้ดูเทคนิคเนี่ยเมื่อวานนี้มีสัญญาณขายออกมาค่อนข้างชัดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการ rebound กลับขึ้นไปเนี่ยคงจะเป็นการ rebound กลับในช่วงสั้นๆนะครับถ้าหากว่าขึ้นไปเต็มที่ก็คงยังมอง high เดิมอยู่เหมือนเดิมประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญเพราะนั้นเนี่ยท่านที่เทรดตัว future เนี่ยผมก็คงแนะนำเป็นกลยุทธ์ลักษณะเดิมคือถ้าหากว่าขึ้นไปสัก หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หรือว่าถ้าหากว่าจะเอาเป็นแบบเมื่อวานเนี่ยคือขึ้นไปใกล้ๆ high เดิมคือ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เนี่ยก็เลือก short กลับลงมาเหมือนเดิมนะครับส่วนตัว silver เนี่ยก็ เรียนไว้ว่า สี่สิบสอง เหรียญถ้าหากว่าขึ้นไปใกล้ๆตรงนั้นเนี่ยก็เลือกฝั่งขายกลับลงมาวันนี้ก็ยังเป็นลักษณะเดิมนะครับแต่เพียงแต่ว่าน่าจะมีการ rebound กลับขึ้นไปได้สำหรับตัว silver เนี่ยแนวรับอยู่ประมาณสัก สามสิบแปด เหรียญกับอีก ห้าสิบ เซนต์ซึ่งคงคงเป็นจุด stop loss ด้วยนะครับถ้าหากว่าท่านจะเข้าไปเล่นกำเก็งกำไรฝั่งซื้อท่านที่มีฝั่งขายอยู่เมื่อวานเนี่ยช่วง สี่สิบสอง เหรียญลงมาเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ผมเรียกว่าปิดสถานะเอากำไรออกมาก่อนดีกว่านะครับแล้วก็ไปรอดูว่าถ้าเกิดราคาดีดตัวกลับขึ้นไปเนี่ยประมาณ สามสิบเก้า เหรียญห้าสิบ เซนต์จนถึง สี่สิบ เหรียญเนี่ยผมยังมองว่าเป็นจุดเปิดสถานะขายอยู่เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับเมื่อวานนี้เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยราคาของตัว Gold Future แล้วก็ตัว Silver เนี่ยอาจจะไม่ได้ปรับลงแรงนะครับเพียงแต่ว่าตัวค่าเงินบาทนี่แหละฮะจะเป็นตัวที่ทำให้ค่าให้ราคาเนี่ยราคาในประเทศเนี่ยกลับลงไม่เยอะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยถ้าหากว่าจะดูจากช่วงที่ตลาดบ้านเราปิดตอนเย็นนะครับราคาทองคำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เหรียญเช้าวันนี้เนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันหก หกร้อยสี่สิบสอง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม เหรียญนะครับผมยังมองว่าอาจจะ rebound กลับขึ้นไปแต่ว่าการ rebound กลับเนี่ยอาจจะไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับที่เรียนไปคือค่าเงินบาทเนี่ยกลับอ่อนค่าลงเยอะเลยเมื่อวานนี้เนี่ยในระหว่างวันเนี่ยค่าเงินบาทเนี่ยกลับอ่อนค่าลงมานะครับมาปิดตลาดที่ยี่สิบเก้าเหรียญกับอีกแปดสิบสี่เอ่อยี่สิบเก้าบาทกับอีกแปดสิบสี่สตางค์นะครับอ่อนค่าลงมาสิบสองสตางค์เช้าวันนี้เนี่ยกลับอ่อนค่าลงมาใกล้ๆจะสามสิบบาทแล้วใกล้ๆจะสามสิบบาทถ้วนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราเอาไปหักกลบลบกันเนี่ย ราคาทองจากระดับราคาปิดเมื่อวาน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ แล้วก็ลงมาเคลื่อนไหวที่เช้าวันนี้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เนี่ยก็น่าจะทำให้ทองลงมาร่วมๆสองร้อยบาทแต่ว่าค่าเงินบาทกลับอ่อนค่าลงประมาณสามสิบสตางค์ก็สิบสตางค์ก็ประมาณสักเกือบๆร้อยบาทว่าง่ายๆก็เอาไปหักกลบลบกันแล้วเนี่ยก็เท่ากับว่าราคาทองในประเทศอาจจะลงเพียงแค่ ยี่สิบถึงห้าสิบ บาทเท่านั้นเองก็อาจจะลงไม่เยอะและถ้าหากว่า rebound กลับตามที่คาดได้เนี่ยผมเชื่อว่าที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เมื่อวานเนี่ยที่เรียนไปคือเป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้าซื้อนะครับก็ลงมาใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ก็อาจจะ rebound กลับขึ้นไปแต่ผมยังเรียนว่าคงไปไม่ได้ไกลนะครับเพราะงั้นการเก็งกำไรเนี่ยคงเป็นการเก็งกำไรฝั่งซื้อเนี่ยเป็นการเก็งกำไรในช่วงสั้นๆเท่านั้นแล้วก็คงยังไม่แนะนำให้ท่านถือครองฝั่งซื้อนานนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยขึ้นมาเยอะแล้วราคาทองอาจจะมีการปรับฐานเพราะว่าตลาดหุ้นทั่วโลกก็ปรับฐานลงมาเนี่ยนักลงทุนที่เขาถือครองทองคำเนี่ยเขาอาจจะระบายทองคำออกเพื่อจะไปชดเชยในส่วนที่ขาดทุนตามที่เรียนในเบื้องต้นนั่นนะฮะส่วนตัว กองทุน อี ที เอฟ ทองคำก็วันจันทร์หน้าก็จะเปิดเทรดแล้วผมยังเชื่อว่าราคาทองที่จะปรับฐานลงมาเนี่ยยังไงก็ตามวันนี้ถ้าจะลงเนี่ยคงไม่ลงไปถึงระดับที่เป็นช่วงราคาที่เราจองซื้อกันนะครับผมยังเชื่อว่าจะเป็นราคาที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นก็จะเย็นๆรอวันจันทร์หน้าตัว จี แอล ดี เปิดเทรดก็รอรุ้นกันนะครับผมยังเชื่อว่าภาพรวมราคายังไปต่อได้สำหรับสัปดาห์นี้มีเท่านี้นะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ